ประเทศแรกครับ เอธิโอเปียเคยได้ยินไหมครับ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดอันดับ 10 ของโลก ประชาชน 74.7 ล้านคนมีฐานะยากจนนะครับ 47% และ 31% ของผู้ชายผู้หญิงอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ และประชาชนพวกนี้นะครับมีอาชีพคือเกษตรกรเป็นเกษตร นะครับเป็นเกษตรกร และข้อสำคัญคือสภาพอากาศไม่อำนวยนะครับสภาพอากาศไม่อำนวย จึงทำให้ประเทศนี้ค่อนข้างยากจนนะครับนักเรียนดูประเทศที่ยากจนอันดับต่อไปเป็นประเทศที่ 9 ประเทศไนเจอร์อันนี้นักเรียนสังเกตเห็นนะครับว่าประเทศนี้มีปัญหาอย่างไรครับ ประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่มีคนอ่านออกเขียนได้เพียง 15% เท่านั้นนะครับและประเทศนี้นักเรียนดูนี่คือรถโดยสารประจำทาง รถโดยสารประจำทางอันนี้นักเรียนลองดูนะครับว่ามีคนนั่งอยู่ประมาณ150 คน นะครับ150 คนและบริเวณประเทศของเขาไม่มีถนนหนทางเห็นไหมฮะ นี่คือพลเมืองของเขานะครับคุณภาพของพลเมืองของประเทศไนเจอร์นะครับซึ่งมีความยากจนเป็นอันดับ 9 ของโลกนะครับ ต่อไปประเทศอันดับ 8 ก็คือ Central Africa Republic หรือสหรัฐแอฟริกากลางนักเรียนมูลค่าเฉลี่ยต่อปี 700 เหรียญสหรัฐ นักเรียนลองดูนะครับประเทศนี้มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นและข้อสำคัญก็คือประเทศนี้ นะครับประชาชนเป็นเอดส์ประมาณ 20%